โดยนายกรัฐมนตรีระบุนะคะว่าสั่งเร่งด่วนขณะนี้คือกำจัดดินโคลนให้เร็วที่สุด และพยายามเคลียร์ท่อเพื่อให้น้ำระบายได้ ไม่ให้ดินแข็งตัวจนสกัดทางเดินน้ำนะคะ ขณะเดียวกันก็บูรณาการทุกกระทรวงค่ะ กระจายงานไม่ให้เกิดความซ้ำซ้อน และช่วยเหลือประชาชนอย่างทั่วถึง โดยกำชับให้กำจัดดินโคลนโดยเร็วที่สุด แต่ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับหน้างานไม่ได้กำหนดกรอบเวลานะคะ ขณะเดียวกันพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงจำนวน 100 เครื่อง ไปกำจัดดินโคลนด้วย ส่วนเส้นทางบนเขาที่ถูกตัดขาด ได้เร่งดำเนินการแก้ไขแล้วนะคะ โดยย้ำว่าการกำจัดดินโคลนต้องเร็ว ในพื้นที่ต่างๆ ยังไม่มีการถอนกำลังคนค่ะ ต้องเผื่อรองรับสถานการณ์พายุที่กำลังจะเข้ามาทั้งจังหวัดเชียงรายและจังหวัดหนองคายค่ะ ท่านนายกบอกนะคะว่าโดยศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบภัยวาตภัยและดินโคลนถล่มหรือสปช.มีการประชุมทุกวันนะคะ ซึ่งในวันอาทิตย์หน้าท่านจะเข้าร่วมประชุมด้วย นายกรัฐมนตรีได้กล่าวถึงการเยียวยาประชาชนที่ได้รับผลกระทบนะคะว่าก่อนหน้านี้ได้ตั้งวงเงินเยียวยา 203,000 ขออภัยค่ะ230 ล้านบาทนะคะ โดยเบื้องต้นจะต้องเร่งดำเนินการให้ประชาชนที่ได้รับผลกระทบได้รับเงินเยียวยาก่อน ซึ่งเริ่มทยอยดำเนินการเบิกจ่ายแล้วนะคะ คาดว่าไม่เกินเดือนพฤศจิกายนนี้จะสามารถจ่ายเงินได้ โดยเงินเยียวยานั้นนะคะ กรอบแรกจะเร่งทยอยจ่ายถึงมือชาวบ้าน ซึ่งต้องดำเนินการให้รวดเร็ว เพราะทุกข์ของชาวบ้านนับเป็นวันๆ จากนี้ก็จะมีมาตรการอื่นๆตามมาด้วยนะคะ
ค่ะ
ท่านนายกรัฐมนตรียืนยันนะคะว่าหลังจากนี้จะมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจค่ะ แล้วก็เบื้องต้นอย่างแรกท่านก็บอกว่าได้หารือกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะคะ
อืม
แล้วก็ให้ตรึงราคาสินค้า ถ้าสินค้าราคาแพงชาวบ้านก็ไม่ไหว ขณะเดียวกันก็ได้หารือถึงแผนท่องเที่ยวด้วย
อืม
โดยมีแผนอีกมากมายเลยนะคะท่านบอกเดี๋ยวกำลังจะทยอยพิจารณา
ค่ะ
ขณะนี้ขอทำเรื่องเยียวยาให้ชัดเจนก่อนค่ะ
ค่ะ